ก่อนดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ แม่บ้านเกาหลีก็จะพามาทำต๊อกบกกีนะคะ แบบนี้เลยกำลังร้อนๆ เดี๋ยวไปดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่าทำยังไง ไปกันเลยจ้า แป้งข้าวเหนียวนั่นเอง เมื่อทุกอย่างก็ได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า บางคนไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ น่ากินมากๆ เรียบร้อยแค่นี้นะคะ ทำง่ายมากๆ เพื่อนๆก็สามารถทำเองที่บ้านได้เลยเนาะ เพราะว่าเครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดไฟพร้อมจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะ เนี่ย มาจ้า ต๊อกบกกี อร่อยมากมาย เราก็จะกินกันเป็นครอบครัวแบบนี้
Wow.
อร่อยไหมยุนะ ยูนะคันจังต๊อกบกกี
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่เป็นลูกชิ้นปลา อร่อยไหมยายปีก อร่อยจ้า แซ่บหลาย
อร่อยครับ อร่อยครับ อร่อยครับ
นี่นะคะด้วย
와,
<laughs> ขอตัวไปกินก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
Subscribe.
กดไลค์
Subscribe me. Subscribe me. Subscribe me.